สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชั่ว7ทีดี7หน ราศีไหน หมอลักษณ์ฟันธง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ ซึ่งได้มาบอกว่ามีหนึ่งราศีด้วยกัน ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแล้วจะรวยค่ะ เรียกได้ว่าราศีที่ช่วงนี้เปลี่ยนงานหรืออาชีพแล้วจะรวยนะคะ อาจารย์ลักษณ์ได้ฟันธงว่ามีเพียงหนึ่งราศีนี้เท่านั้นค่ะ ใครที่ยังไม่รวยยังไม่มั่นคง ไม่ประสบความสำเร็จ ก็อย่ายื้อให้หยุดแล้วเปลี่ยนแปลงทันทีนะคะ ราศีที่ช่วงนี้เปลี่ยนงานอาชีพแล้วรวย หมอลักษณ์ได้มาฟันธงว่า โบราณท่านว่าไว้ว่า ชั่ว7ที ดี7หน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนทุกอย่างแล้วจะรวย อาจารย์ลักษณ์ฟันธงค่ะ สำหรับราศีที่ช่วงนี้แนะนำว่าให้เปลี่ยนก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วจะรวยนะคะ อาจารย์ลักษณ์ท่านว่าคนที่เกิดใน ราศีเมษนั้น ถือได้ว่าเป็นราศีเดียวกับดวงของโลก ดวงเมือง มฤตยูโคจรทับชะตาโลก ชะตาเมือง ชะตาคนเกิดลัคนาราศีเมษ ซึ่ง 84 ปีจะมีครั้งเดียว นับตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ดาวมฤตยูไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวเดือนธันวาคมปลายปีนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยู่ไปแค่ประมาณเดือนเมษายน ปี 2566 แล้วจะไปเลยนะคะ อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ยังได้กล่าวต่ออีกว่า ชาวราศีเมษมีดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพที่ 10 เรือนกัมมะ ถ้ามีดาวจรในภพที่ 10 ถือว่าเป็นองค์เกณฑ์ ดังนั้นชาวราศีเมษที่ยังไม่รวย ยังไม่มั่นคง ไม่ประสบความสำเร็จ อย่ายื้อ หยุดงานเก่า เปลี่ยนงานใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะแปลว่าในช่วงห้วงเวลานี้เป็นรอยต่อของดาวมฤตยูย้าย ซึ่งแปลว่าดาวนี้สำคัญ 7 ปีเปลี่ยนครั้งเดียว ตามโบราณท่านจึงว่าไว้ ชั่ว7ที ดี7หน ให้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนทุกอย่าง แต่อย่าเปลี่ยนคู่รักมันอันตรายค่ะ แนะนำว่าเปลี่ยนอาชีพก็พอนะคะ ดารานักแสดงก็เปลี่ยนค่ายดูบ้าง เปลี่ยนรูปแบบดูบ้าง เดี๋ยวนี้มีรูปแบบของสื่อโซเชียลมากมาย แต่ก่อน airtime เป็นเฉพาะเรื่องของทีวี เดี๋ยวนี้มีสารพัดสื่อ นี่คือองค์ประกอบแนวทางที่จะเป็นไปตามดวงนะคะ อาจารย์ลักษณ์จึงสรุปด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงมาสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ช่วงนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วรวยได้แก่ ท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ สำหรับชาวราศีเมษท่านไหนที่ยังไม่เปลี่ยนงาน เพราะว่างานในปัจจุบันนี้หายากเหลือเกิน สามารถแก้เคล็ดได้ง่ายๆ โดยการลองเปลี่ยนที่วางของในโต๊ะทำงาน เปลี่ยนแจกันดอกไม้ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ลองเปลี่ยนอะไรเป็นการแก้เคล็ด อันนี้เป็นคำแนะนำจากแอดมินเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ